ปรับขนาดตัวอักษรให้ใหญ่และคมชัดมากขึ้นในโทรศัพท์มือถือ จะปรับขนาดอักษรให้ใหญ่ขึ้น และทำให้รูปแบบอักษรคมชัดแบบนี้นะครับ วิธีการทำง่ายๆ แตะที่การตั้งค่ามือถือ ต่อไปให้เราแตะที่จอภาพ แล้วให้เราแตะที่ขนาดและรูปแบบตัวอักษร ตัวอย่างของรูปแบบอักษรจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำให้อักษรคมชัดมากขึ้น ตรงที่ตัวหนาให้เราเลื่อนปุ่มเปิดนะครับ ก็จะได้รูปแบบอักษรคมชัดมากขึ้น ต่อไปตรงที่ขนาดอักษร เราสามารถเลื่อนปุ่มปรับได้ตรงนี้นะครับ เพื่อทำให้ขนาดอักษรใหญ่ขึ้น ปรับให้พอดีกับสายตาที่เรามองมือถือนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ